สวัสดีครับ แฟนเพจพระเครื่องชนะศึก ที่รอดูพระสมเด็จพระเบญจภาคี วันนี้ผมนำมาให้ดูหนึ่งองค์ครับ เป็นพระรอดมหาวัลนะครับนี่เขาเรียกพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับ ดูเม็ดนะครับ เนื้อนี่ครับ สุดเลยครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าสุดนะครับ แหม่เก่าลึกพระ 1,300 ปีครับนะดูเนื้อในครับ ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ ตรงนี้นะ มีรอยกระเทาะเล็กน้อยครับ แบบนี้ราคาหลายล้านบาทนะครับ ใครที่ชอบหรือใครที่ถูกใจว่ามันใช่หรือมันแท้ ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจพระเครื่องชนะศึกได้เลยครับ องค์นี้อร่อยจริง ตัวจริงเสียงจริงจ้ะ สวัสดีครับ